Is never everywhere.
ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี การแข่งขัน สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ เศรษฐกิจ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร เรียกว่า VUCA World ทำให้องค์กรต่างๆ ได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้นำและคนในองค์กร ต้องเข้าใจ
Even ahead of London, Paris,
และเตรียมพร้อมรับมือให้ทันต่อสถานการณ์
Bangkok, filled with international restaurants, hotels.
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีวิสัยทัศน์ สร้างสังคมดี คนมีคุณภาพ ด้วยการพัฒนาศักยภาพคน ครอบครัว ชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง และสร้างระบบที่เอื้อต่อการพัฒนาคน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุม และเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและส่งเสริมภาคีเครือข่ายอย่างเป็นระบบสู่การเป็นหุ้นส่วนทางสังคม สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 1-11 ในฐานะเป็นหน่วยงานด้านการสนับสนุนงานวิชาการของกระทรวง จึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมบูรณาการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนในการส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีความตระหนักรู้ เกิดการยอมรับเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดสวัสดิการสังคมร่วมกัน และได้รับสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมตามสภาพปัญหาและความต้องการ รวมทั้งการบูรณาการภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน ทุกกระทรวง ในการแก้ไขปัญหาสังคม ให้เกิดผลสำเร็จร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม และครอบคลุมทุกมิติที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัญหา บริบทพื้นที่ ประเพณีวัฒนธรรมค่านิยม และความต้องการของชุมชน ดังนี้ 1. การขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และยกระดับรายได้ชุมชน ร่วมกับทีมพม.จังหวัด และภาคีเครือข่าย ผ่านโครงการพม.โดยสสว10 ดำเนินการในพื้นที่ตำบลบางนอน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ได้บูรณาการผ่านโครงการต่างๆ ของกระทรวงพม.พัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน โครงการสร้างเสริมสวัสดิการสังคม และโครงการบูรณาการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ครอบคลุม 5 มิติอย่างเป็นรูปธรรม และประสานสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพภาคใต้ เพื่ออบรมทักษะอาชีพ หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติลูกหมากสุก เนื่องจากเป็นพืชที่มีทั่วไปในพื้นที่ตำบลบางนอน และต่อยอดในการทำผ้ามัดย้อมทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นหมวก เสื้อกางเกง กระเป๋าผ้าปูโต๊ะ และอื่นๆเกิดอาชีพเสริมและสร้างรายได้ให้ครอบครัว อีกทั้งผู้นำท้องถิ่น โดยนายกเทศมนตรีตำบลบางนอน ได้ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์และสินค้าของชุมชน โดยมีแผนในการหาช่องทาง และสถานที่การจำหน่ายสินค้า และยกระดับสินค้า ให้เป็นสินค้าท้องถิ่น รองรับการท่องเที่ยวชุมชนในอนาคต 2. การขับเคลื่อนงานโดยใช้แนวคิดให้ชุมชนจัดการตนเอง ผ่านกระบวนการจัดตั้งคณะทำงาน ศึกษาข้อมูลพื้นที่ และการวิเคราะห์ปัญหาทางสังคมในระดับชุมชน โดยสสว 11 ดำเนินการในพื้นที่ตำบลท่าชะมวง อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา พบว่าพื้นที่ตำบลท่าชะมวง มีปัญหาที่อยู่อาศัยไม่แข็งแรง รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย มีหนี้สิน และปัญหาด้านการศึกษา ออกจากโรงเรียนกลางคัน เนื่องจากครอบครัวยากจน จึงได้คัดเลือก 35 ครัวเรือนเร่งด่วน ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริง ร่วมกับอปท.และอพม.บันทึกข้อมูลลงในสมุดพกครอบครัว ประชุม CM Team เพื่อวางแผนดำเนินการ ประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือ และพัฒนาคุณภาพชีวิต 5 มิติ ทั้งในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว 3. การขับเคลื่อนงานโดยการเสริมพลังคนทำงานด้วย IT โดยสสว 3 ดำเนินการในพื้นที่ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยการสนับสนุนองค์ความรู้และเครื่องมือ IT ในการทำงาน เช่น Line OA แพลตฟอร์มฐานข้อมูลคนเปราะบาง เพื่ออำนวยความสะดวก และบูรณาการข้อมูลในการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหา และกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ให้ได้รับสิทธิสวัสดิการ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียม 4. การขับเคลื่อนงานโดยใช้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสวัสดิการเพื่อการพัฒนาและพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน Productive Welfare โดยสสว 9 ดำเนินการในพื้นที่ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสในชุมชน และส่งเสริมอาชีพครัวเรือนเปราะบาง ให้ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และระบบสวัสดิการ เพื่อการพัฒนาและพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตและรายได้ของตนเองและครอบครัว ลดการพึ่งพิง สู่ความพอเพียงในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน 5. การขับเคลื่อนงานร่วมกับทีมพม.จังหวัด โดยใช้ศูนย์ช่วยเหลือสังคมเป็นกลไกผลักดัน โดยสสว1ดำเนินการในพื้นที่ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ในการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ครอบคลุมใน 5 มิติ พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย จัดอบรมเสริมสร้างสิทธิคนพิการ และสร้างอาชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ต่อยอดไปสู่การสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น สสว2ดำเนินการในพื้นที่ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว โดยจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล และแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล และบูรณาการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนใน 5 มิติ ร่วมกับทีมพม.จังหวัด และภาคีเครือข่าย สสว4ดำเนินการในพื้นที่ตำบลตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ได้วิเคราะห์ข้อมูลสภาพปัญหา และจัดทำแผนการแก้ไขปัญหาของผู้ประสบปัญหาทางสังคมรายครัวเรือน และพัฒนาศักยภาพกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนระยะกลาง ในเรื่องการให้คำปรึกษา ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย และการมอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมสสว5ดำเนินการในพื้นที่ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สร้างการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ให้ครอบคลุมใน 5 มิติ และจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล เพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาแบบครบวงจรในที่เดียว สสว6ดำเนินการในพื้นที่ตำบลหนองสอ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล เพื่อจัดทำฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน และครัวเรือนยากจน ตามเป้าหมาย TPMAP และแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน พร้อมส่งเสริมองค์ความรู้โดยการจัดอบรม การวิเคราะห์สภาพปัญหารายครัวเรือน และการวางแผนการช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง ตามแนวทางการจัดการรายกรณี หรือ Case Manager สสว7ดำเนินการในพื้นที่ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ได้บูรณาการร่วมกับทีมพม.จังหวัดในการลงพื้นที่ คัดกรองข้อมูลจากระบบ TPMAP เพื่อวางแผนการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน และกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือน หรือประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมใน 5 มิติ พร้อมทั้งติดตามและรายงานผลต่อคณะกรรมการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง สสว8 ดำเนินการในพื้นที่ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ร่วมกับทีมพม.จังหวัด พร้อมอบรม สร้างความรู้ ความเข้าใจ การจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล แก่ทีมพม.จังหวัด หรือวันโฮม ผู้นำอปท.และภาคีเครือข่าย เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อน ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนในพื้นที่ ผลที่ได้จากการขับเคลื่อนกิจกรรม เกิดการรับรู้ สร้างความตระหนัก และมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ของประชาชน ผู้นำ และภาคีเครือข่ายในชุมชน เกิดการบูรณาการภาคีทุกภาคส่วนในพื้นที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงตามบริบทพื้นที่ กลุ่มเป้าหมายกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือครอบคลุม 5 มิติ ได้แก่มิติสุขภาพ รายได้ การศึกษา ความเป็นอยู่ และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ ประเด็นปัญหาร่วมและเร่งด่วนในพื้นที่ ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ หน่วยงาน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองของชุมชน และท้องถิ่นให้เป็นชุมชนจัดการตนเอง ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนบูรณาการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง ปัจจัยสำคัญคือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารท้องถิ่น การมีเป้าหมายร่วมในการพัฒนาคนในชุมชน และรวมถึงความเข้มแข็ง ความร่วมมือ และความเข้าใจในการพัฒนาของผู้นำชุมชน การบูรณาการความร่วมมือระหว่างทีมพม.จังหวัด หรือทีมวันโฮม หน่วยงานภาครัฐ ภาคีเครือข่าย ชุมชนท้องถิ่น และอาสาสมัครในพื้นที่ ความชัดเจนของนโยบาย และกลไกคณะทำงานเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และการบูรณาการงานในพื้นที่ มองเป้าหมายเดียวกัน คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน และการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง เพื่อการจัดการตนเองอย่างยั่งยืน ภายใต้กลไก ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล แนวทางการพัฒนาต่อยอด การบูรณาการงานนโยบาย และภารกิจงานในพื้นที่ให้นำสู่เป้าหมายเดียวกัน คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน และการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง พึ่งตนเองและจัดการตนเองได้ ปรับบทบาทของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 1-11 ให้เป็นหน่วยส่งเสริมและสนับสนุนทรัพยากร ในการพัฒนาพื้นที่ให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร และบุคลากรท้องถิ่น โดยสนับสนุนเทคโนโลยี เช่น LINE OA แพลตฟอร์ม และองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องในการทำงาน สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 1-11 ยังคงดำเนินงาน หนุนเสริมสนับสนุนงานด้านวิชาการ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดการบูรณาการ แก้ไขปัญหาสังคมอย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรม เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย ในการสร้างสังคมดี คนมีคุณภาพ